ลูกข้อยแปลกหมู่ได้สาบุญได้ลูกข้อยนะ
เนาะ เป็นจังได๋
นิ้วข้อนี่นะ สี่ข้อโห
ฮะ
สี่ข้อได้
น้องทิพย์น่ะเอ้า
แม่น
สร้างว่า
ข้อคน โดย โดย ก็มัดซอยอยู่
มัดโลด
โดย โดย
เดี๋ยวนี้แฮงต้องการและตัดไว้บักหลาย บ่มีคนมัด
อ๋อ มื้ออื่นข้อยสิเมือสาบุญ
มื้อนี้ก็จ้างเขา
มื้อ
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คน ว่า FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพ้อกันมื้อนี้ มาเปิดคลิปอยู่เฮือนลูกสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่มาเฮือนน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย สาวบุญกะบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว เพราะว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วก็ไปทางอื่นแน่พี่น้องเนาะ มีเวียกหลายทาง มื้อนี้มาทางเฮือนน้องไอเดีย แล้วก็ทางบ่าวเก้าบ่าวหยังเพิ่นก็กำลังมาพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิแวะมาเล่นนำเพิ่น มาเยี่ยมยามถามข่าวหั้นล่ะเนาะ มาโอบมาลมกันพี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนก็สิฮอดมื้อขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วเนาะ พี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สิพาพี่พาน้องเข้ามาคุยนำกัน หรือว่ามาเล่นนำกันทางเฮือนน้องไอเดียเนาะ แวะมาเยี่ยมยามน้องไอเดียแน่ แล้วก็พอดีกะบ่าวเก้าย่างมา ก็สิทักถามทางบ่าวเก้าเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่คู่สู่คนอยู่บ่เนาะ มา มื้อนี้ก็ออกแสงแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดตะเว็นแยตาแน่หน่อยหนึ่ง ไปพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาโอ้มาลมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณไปเบิดสู่คู่สู่คน ทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ฝากเงินสมทบมาเฮ็ดเฮือนน้องไอเดีย ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่ มาฮอดเฮือนน้องไอเดีย โอ้โต ต้นกล้วยต้นอ้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเข้าไป เอ้า สบายดีล่ะ งามๆ
สบายดี
นี่ น้องพลอยได้ลูก ย่างหนีเลย มาพี่ก็เด้อ มาหา เห็นทั้งบ่าวเก้าเพิ่นย่างมาแต่สิได้เด้นี่เนาะ
สบายดี
โดย สบายดี สบายดี
โดย
ป้าดะ
ฮ้อนเนาะสาวบุญ
ฮ้อนบ่
เหยียบขี้
ฮะ โอ้ย สิได้กินลาบบ่จักอันนี้ โอ้ย สงสัยสิได้กินลาบซี้นบาดนี้ ไปเข้าในเฮือนถ่า หนีบไมค์ใส่บ่าวเก้ากันสักนะ โอ้ เพิ่นยังบ่ได้มาเฮ็ดอีกบ่พ่อเก้า
ยัง ก็บอกเพิ่นไปแล้วบอกว่าให้มาเฮ็ดเพราะว่ามันบ่เรียบร้อยนะสะบุญ เพราะว่าสายไฟก็พันกันนี่นะมันอันตรายบัดซินะ
แม่นแหล้ว
ข้อยบอกไปแล้วแต่เสาทางเบาเตียงกับเพิ่นก็มอบเงินมามอบเงินให้แล้วทางเบาเตียงก็ได้
สบายดีเด้อสบุญเด้อ
โดยมามอบให้ทางคุณเจ้าบ่
โดยมอบให้มื้อซืนนั่นแหละ
แม่นคันเฮาบ่เฮ็ดละเอียดก็ เฮาก็บ่จ่ายเงินเขา
โดยเพราะว่ามันแบบสิเฮ็ดแบบสิมันอันตรายนะสินะ
แม่นแล้วลม
ทางพุ่นน้ำแน่ทางพุ่นน้ำแน่ก็เสาไฟทางพุ่นกับเพิ่นบ่ใส่เสาให้ข้อยเพราะว่าก็เอาเสาไฟไปปักไว้ให้นะ
เนาะ
เอาหลักแกนมาสินะ
แต่บ่ทันได้ใส่ให้
โดยแล้วก็สายไฟทางนั้นมันก็พันกันเต็งกันสายไฟเขา ก็ซั่นก็ย้านมันอันตรายมันทูมันไปมามันสายไฟมันบางแล้วมันสิช็อตมันสิไหม้อะนะสะบุญเด้อ
แม่นแล้วมันหาลมพัดลมหยังเนาะ
โดย แบบซี่
มื้อ ใดเพิ่นสิมา
มันต้องใส่อันล็อกให้ข้อยแบบซี่ข้อยบอกว่า
มื้อใดเพิ่นสิมาบัดนี้
จักก็ข้อยบอกไปแล้วเพิ่นมาจอบเบิ่งกับเพิ่นก็บ่ได้ยังบ่ได้แปลงให้ข้อยอยู่
เพิ่นที่เพิ่นบ่มาเฮ็ดน่ะข้อยสงสัยเพิ่นย้านบ่ได้เงินเว้าบ่ง่ายๆเนาะ
ข้อยบอกแล้วข้อยบอกว่าเงินน่ะเงินฮอดข้อยแล้วมาคันว่าอันนั้นน่ะข้อยจ่ายเจ้าจวดโลดข้อยว่าซี่แหละ
คะแนนเจ้ามาเฮ็ดให้แล้ว
โดย
ยังค้างเพิ่นเท่าใด
ยังค้างเพิ่นอยู่5,000
อ๋อจ่ายไปแล้ว6,000
โดย
ของมือเด็กแท้
เพิ่นก็สิมาต่อให้เฮาชั่วคราวหั้นแหละตอนเพิ่นมาหั้นเนาะ
น่าสิแม่นเพราะว่าเพิ่นมาตอนแลงเด้ซั้นนะเพิ่นมาตอนแลง
4:30เลยนะ
ทั้งเพิ่นมากับทั้งบ่ก็บ่ได้อยู่เนาะก็พอดีเพิ่นก็เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดพ่อแต่พ่อเพิ่นว่าซี่แหละ
<laughs> ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปบ่
แม่น
เพิ่นอาจสิย้านแบบว่าเฮ็ดแล้วแล้วย้านเว้าง่ายๆย้านนานได้เงินก็สิประมาณนี้นำบ่จักแหล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็อยากได้เงินเดะเพิ่นก็หาเงินหาคำเนาะ
น่าสิแม่น โดย
<laughs> แม่นอยู่ เพิ่นก็ต้องใส่อันนั้นแหละเนาะบ่ก้าวอิหยังเพิ่นเอิ้นนะ
อ่า
บักคิงบ่แม่น
แม่นแม่น
<laughs> ข้อยเอิ้นบักคิงเด้อข้อย
<laughs> ใส่ลูกกลิ้ง
<laughs> เออลูกคิงบ่ว่าก็พี่แหล้วเนาะติดใส่พี่แหล้ว
โดย แม่น
ใส่ข้อสองพี่แหล้ว
โดย
ใส่ฝานี่ยันบ่แน่นเด้อค่ะ
โดยหะใส่กับไม้หะใส่กับสังกะสีมันสินั่นเด้ซั้นน่ะมันสิ
แม่น
บาด
พี่ได้ใส่พี่ได้อิหยังเพิ่นเอิ้นหยังอันนี้
ฮะ
ข้อสองบ่เพิ่นเอิ้น
แม่นแม่น
ใส่ติดข้อสองพี่เนาะ
โดย
มันจังบ่หลุด ป้าคือสิแม่นห้อยมือบ่เก้าได้เนาะ
โดยแม่นแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ก้าว
หมายไว้บ่เจ้าหมายไว้
เทกันเปื้อนนี่นะพอดีอันนั้นไปลงจับมันนะซาบุญ ไปลงจับเพราะว่ามื้อนั้นก็ฝนตกแห้งมันก็ได้
ก็เลยหมายเลย
โดย
เป็นจั่งใดทางสาวลื่นเพิ่น
ทางสาวเลยก็ยังเมื่อยอยู่สาวบุญยังบ่มีเงิน
ยังบ่หันบ่แฮงแล้วก็ได้เนาะ
โดย โดย ยังเมื่อยอยู่อยากมีเงินคันมีเงินก็อยากไปซักยาอยู่ ยังบ่มีเงินซักยา เหลือเงินแสนเดียวในธงเดียวนี้
เนาะ <laughs> เออ
<laughs> ยังแพงไว้เอาลงคลิปแล้วเวลาไปเติมบัตรหั่นแหละ
ข่อยก็เติมรายเดือนก็บ่พอเดือนนะว่าเติมรายเดือนก็ได้
โดยโดยแม่นละ
เติมรายเดือนหาได้แต่หาหกมื้อเรื่อมมาก
บ่ฮอด โดย
รายเดือนก็ได้
เพราะเราเอาคลิปลงตลอดได้ซั่นน่ะเนาะ
แม่นๆได้มื้อหนึ่งจักคลิปเจ้าเอาลง
มื้อละ2คลิปมื้อละ3คลิปข้อยนะ เมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปวานนี้นะโดย
บ่ได้ถ่ายคลิปเด้เมื่อวาน
โดย
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
วานนี้นะ เจ็บหัวข้อยวานนี้นะ
แบบข้อยมื้อนั้นบ่จัก
เออเจ็บหัว
มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงเบาก้าวเว้ย
โดย
เบิ่งแยงกันไป
เจ็บหัวปวดหัวแล้วก็ย่าแล้วบ่มีอารมณ์สิถ่ายเจ้าของว่าซี่ล่ะ <laughs>
อยู่กันไปเนาะทางเมียก็บ่ค่อยอยู่ดีปานใดอ่อนๆแอดๆว่าสิให้เพิ่นกวาดเรือนมื้อนี้ว่าอีกบ่โดนได้นี่ว่ากะเกียมแล้วเนาะบ่ก้าว
โดย โดย อ๋อ โดยโดย
หลังพรรษาไปนี่ก็บ่ได้โดนเด้
โดยโดยโดย
เนาะ มื้อนี้ก็วันศีลน้อยแหละมื้ออื่นก็ดับใหญ่แม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
ดับใหญ่ก็หันยังอีก10กว่ามื้อ
โดย
จ่อเข้ามาจ่อเข้ามาเนาะบ่ก้าวเนาะ
<laughs> โดย แล้วเข้ามาเล่นทางในเลยสาวบุญยืนก็เมื่อยขา
ไปไป ใส่น้องไอเดียเด้
<laughs> อยู่ทางในพี่
เฮ้ยอยู่ไปหานั่งอยู่กับเรือนงาน นั่งได้แล้วมันจะเย็น
แม่นสะอาดสะอ้านอยู่เพื่อนเพิ่นก็ได้น้าบ่าวสอนให้ปัดเพื่อน
โอ้ย สะอาดกว่าฮอดเฮือนข่อยพูนั่งดีๆลูกนั่งดีๆมื้อนี้อาบน้ำสะอาดได้บ่ก้าวเอ้ยมื้อนี้
เลย
ใบ
อ้า
อันนั้นก็พุ่นละมื้อขึ้นเฮือนพุ่นละข่อยสิเอามาให้
เลยเลย
ใบอัน นั้นเพิ่น
อ๋อจะว่าเสียงนั่งแล้วก็เสียงมันป้าเด้
เนี่ย
เฮ้ยลูกอย่าเฮ็ดนั่นอย่าเฮ็ดนั่นอย่าเฮ็ดนั่นจะน่ะปลาบุญบ่มาให้กินเด้อสนาเด้อ
แม่ ป้าพอมันเด้อ
อย่าไปทุบอย่าไปตีนะ
อันลงไปเอานมไปหล่ะน้ำกระตารถแม่บุญเด้อเอาแพ็คนึงเด้อลูกเด้อเอาขึ้นมาพี่เด้อ โอ้เพิ่นได้ซำนี้ก็ดีใจนำข่อยก็ได้ว่าก้าวเอ้ย
เลย เลย
เนาะ
เลย
ดีใจนำทุกคน
เลย
มีแต่หามื้อหายามแล้วก็
เลย
มื้อยามเพิ่นก็มีแล้ว
เลย
มีแต่ฮอดมื้อเพิ่นแล้วบัดนี้กะเกียมเนาะมีหยังแน่บ่ทางพี่ขึ้นเฮือน
เลย คำมีขันมาบอกมักเบนแล้วก็ยิบขันมาบอกเบนแล้วก็
เดี๋ยวทางประตูเราจัดการเองแล้วดอกเนาะเพิ่นรู้จักเนาะ
เลยเลย เลย
เดี๋ยวเราก็
แล้วก็มีครูมีหยังเพิ่นมาสวดมาให้ข้างแน่
เราก็เฮ็ดเองแล้วแหละเรารู้จัก
เลย
ข่อยจักข่อยสิมาฮอด
ทางพี่ศาสนาศาสนาคริสต์ทางพี่ก็ได้
จักสิมาฮอดตอนใด ทางทุกคนคนละศาสนาเนาะ
เลย
หักก็คือกันนั่นแหละเฮ็ดก็ต่างแต่บ่มีทางเฮาก็คือกันนั่นแหละขึ้นเฮือนก็ได้
ศาสนาคริสต์ตัง
มีขันหมากเบนมีอัน
เลย
หมอสูตรหมอสอยคือกันล่ะว่ะ
โดยมี
เนาะเพราะเฮาบ่ได้เอายาคูขึ้นมาเนาะ
โดย
คือบ้านข่อยก็เอาหมอสูตรคือกัน
โดย
ขึ้นผ้าขอกผ้าควันนี่แหละต้อนรับ
โดย
มีไก่ขวัญไก่หยังนำแน่เนาะ
แม่นแม่นแม่นมีไก่เคาะไก่ควัน
แม่นๆมีไก่ขวัญ แม่น
มันจะเป็นหยังว่าป้าบุญมานั่งพี่ลูก มานั่งพี่ น้องพลอย
ขอบคุณ ขอบคุณบุญที่เอานมให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ ไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้ยืน อย่าคอยรวย มื้อหน้าเด้อ บุญมา มื้อหน้าขอให้บุญลอยเข้าวันเข้าเด้อ ขอให้มีอายุมั่นยืนเด้อ
สาธุ
บ่ได้มาจักมื้อแล้ว จื่ออยู่บ่
บ่จื่อ
นับเบิ่งดู จักมื้อข่อยบ่ได้มา
สี่ห้ามื้อ
โอ้ย ฮอดบ่ เข้าเมื่อวาน
เข้าไปเบิ่งในคลิปก็เห็นแต่สาวบุญตัดเข่าอยู่ โอ้ ว่าสาวบุญนี่เนาะ คอมเมนต์ได้ว่าสาวบุญนี่คือเก่งแท้ว่า
ปีกายนี่ก็ตัดมาปีแล้วบ่เก่า
โดย ปีกาย เออ มื้อนั้นก็ดีแต่เจ้าเอาเงินให้สาวบุญ ว่าเจ้าบ่มีเจ้าน่ะ โอ้ แย่แล้วข้อยมื้อนั้นจักสิเอาเงินอยู่ไสมื้อนั้นนะ โดย
ดีแล้ว ข่อยก็อยากให้หลายๆ อยู่
โดย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้
โดย
ก็ให้มาส่ำนั้นเนาะ
โดย มาส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจบุญที่เอาเงินให้ทางบ่าวเก้ามื้อนั้น คันบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญ แล้วก็ทางบ่มีสาวบุญ แล้วก็บ่าวเก้าก็จะแย่เลยมื้อนั้นก็พี่น้องอะเนาะ แล้วก็ขอให้เพิ่นให้มาส่ำใด ขอไหลกลับหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
ดีคะแนนเศร้า ข้อยก็อยากให้สาวลื่นลาวหันคือหมู่เนาะ
โดย
ลาวเป็นคนบ่แข็งแฮงเนาะ แม่น สาวลื่นเนาะ
มันออดแอดๆ แม่น มื้อนั้นว่าเจ้าจะว่าสิพากันไปโรงหมอพุ้นมื้อนั้นนะ แล้วก็เพิ่นลงท้องแล้วก็เป็นกระเพาะขึ้นพร้อมมื้อนั้นสาวบุญได้ ดีแต่มีแม่ตู้น้องไอเดียเพิ่นไปหา เพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งนะ เพิ่นว่า โอ้ย กระเพาะขึ้นได้แนวนี้ เพิ่นสิว่า เพิ่นละต้มน้ำต้มใน บอกข้อยต้มน้ำต้มในให้เพิ่นกินนั่นนะ
โอ้ กินน้ำต้มบ่ได้ต้มผักไม้นะ
โดย ข้อยแล้วไปเอาหว่านไพลมา แล้วก็ใบสีดา โอ้ แล้วก็มาต้มกินแล้วจั่งไคแน่ บาดนี้ท้องก็โยบลงบาดนี้
วันนี้อย่าฟ้าวให้ลาวกินน้ำดิบ กินน้ำต้ม
โดย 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 สาวบุญนะ
เพราะว่าสาวลื่นลาวกับแกงหน่อไม้
แม่น มักกินแกงหน่อไม้ เมียเขา
ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้มันจะพิษกระเพาะ
โดย
กินแล้วมันจะตึงท้องโลด
โดย
ตึงท้อง
ก็เพิ่นบอกกินแล้ว โอ้ ไข้ขึ้นมาแล้วว่าดีแต่มีอันแม่ตู้น้องไอเดียไปบอก ถ้าบ่มีเพิ่นว่าสิได้ไปโรงหมอเสียกันจักล้านละสาวบุญเลย
แล้วผู้เฒ่าเพิ่นรู้จักได้เพิ่น
โดย
เฮาเทื่อเฮาฮู้บ่เถิงเนาะว่าเจ็บท้อง โดย หยัง รู้จักว่าเจ็บท้อง
แม่นแหละ
กับยาธาตุน้ำขาวกากระต่ายก็ดีแล้วบ่เก้า
โดย
เห็นบ่ลูกสาวเจ้ากิน เอ้ย อีหล่ะน้องพลอย <laughs> พ่อเพิ่นก็มาแต่หาแม่เพิ่นแล้วกินนี่ก็ได้
โดย
หาแม่น้องพลอยแน่เพิ่นว่า โดย ซื้อข้าวไปให้ลูกเพิ่น
โดย
ข้าวหยังแหละเขาเอิ้น
ข้าวซีรีแลค
แม่น ซื้อให้เพิ่น
โดย สาวบุญนะ ขอบคุณขอบใจหลายๆ โดย
คนน้อย
โดย
เด็กน้อย
ก็เพิ่นให้หาพ่อเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ให้หาว่านอนท่าว่าพ่อเพิ่นสิมา
น้องพลอย น้องไอเดีย โดย หยอกเลยต้มเลยน้อง น้องกิน
นั่งลงลูกหลาน นั่งลง น้องพลอย นั่งลง
ผูกข้อต่อแขนแล้วก็สิให้อยู่กับน้องไอเดียนี่แหละ อยู่นำกัน ให้เพิ่นอยู่นำกัน
ก็อยู่นี่แหละ
โดย
แม่เบิ่งแยงน้องไอเดีย
พอได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่พ่อกิน
แม่ ຄັນຄືນັ້ນໄດ້ກໍຢູ່ນຳແມ່ຕູ້ກໍໄດ້ ລາວກໍບໍ່ມີໃຜ ແມ່ຕູ້ກໍອີ່ຕົນລາວ ລາວແມ່ຕູ້.
ໂດຍ.
ອ້າວ ຄົນຂີ້ດື້ອັນນີ້.
ດື້ແຫຼະ.
ແມ່ນ້ອງພອຍກໍໄດ້ ກໍອີ່ຕົນລາວ.
ໂດຍ.
ອົດທົນມາ ລາວວ່າ ລາວເລົ່າໃຫ້ຟັງ ບໍ່ຢາກເວົ້າ ບໍ່ຢາກວ່າ ລາວ ຄັນບໍ່ອີ່ຫຼີກໍບໍ່ເວົ້າໄດ໋ ລາວວ່າ.
ໂດຍ.
ເຫຼືອອົດອີ່ຫຼີ ລາວວ່າ.
ອົດເຫຼືອທົນ
ລາວວ່າ ເຫຼືອອົດ ລາວວ່າ.
ກໍສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍກໍຈົນບໍ່ເອົາຮອດຄ່າເງິນຄ່າດອກຄ່າດອງ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ເຫຼືອໃຈເນາະ.
ໂດຍ. ໂອ້ ເຂົາເຫຼືອໃຈແຮງ ເຫຼືອໃຈບ່ອນວ່າເງິນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊື້ມາ ອັນໃຫ້ລາບຊີ້ນໃຫ້ກິນ ຂ້ອຍລາບກິນ ເຮັດແລ້ວກໍຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ນ້ອງເຂີຍກິນ ວ່ານ້ອງເຂີຍຊິມາກິນ ແລ້ວມາເພາະວ່າເຕະຖິ້ມ ຕີນຢຽບຖິ້ມ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເລີຍຄິດຢາກຮ້າຍແລ້ວ ຈາຕີນຢຽບໜ້າຢຽບຕານ້ອງຂ້ອຍ. ຂໍອະນຸຍາດນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາຕີນທັບໜ້າທັບຕາ. ໂອ້ ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍລ້ຽງນ້ອງຂ້ອຍໃຫຍ່ມານີ້ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເວົ້າໃສ່ນ້ອງຂ້ອຍແບບຊີ້ຈັກເທື່ອ.
ຊິໄດ້ຄົນເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງໜ້າຊື່ໆເນາະ.
ໂດຍ. ນ້ອງຂ້ອຍມັນຊິລ້ຽງເພື່ອຊິໃຫຍ່ມາ ບໍ່ແມ່ນສ່ຳນີ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ.
ແມ່ນໆ.
ຂ້ອຍລະໄປຂໍເຂົ້າຂໍນ້ຳຢູ່ວັດຢູ່ວາມາໃຫ້ນ້ອງກິນ.
ຄາວແຕ່ກີ້ບໍ່?
ໂດຍ. ເຂົ້າອຶດຢາກ ອຶດຢາກນີ້ແຫຼະ ສາວບຸນເອີຍ.
ອຶດຢາກເນາະ. ໂດຍ. ມາສູ່ກັນກິນ.
ໂດຍ.
ຕາມໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ໃຫຍ່ມາແລ້ວວ່າຊີ້ແຫຼະ ເອົາລູກເອົາຜົວໄປກະທຸກຍາກກະຢູ່ນຳກັນ ຮັກແພງກັນໄຄຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ນີ້ລູກກະ ລູກໄຫ້ ບອກໃຫ້ລູກໄປຕາຍແລ້ວອະ. ລາວເລົ່າໃຫ້ຟັງໄດ໋ ຂ້ອຍກໍ ໂອ້ ລາວວ່າລູກໄຫ້ຫຼາຍ ຕາຍ ຄືບໍ່ຕາຍຊະ ໄວວ່າຊັ້ນລາວ.
ເວົ້າໄປທົ່ວທີບທົ່ວແດນເນາະ.
ລາວເລົ່າໃຫ້ຟັງນະ.
ຄຳເວົ້າຂອງເຮົານີ້ມັນມີເຄັດໃດ.
ເດັກນ້ອຍເນາະ.
ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວ ເຮືອນລະໃກ້ໆນີ້ນະ ຮ້າຍລູກ ສັ່ງໃຫ້ລູກຕາຍ ມຶງໄປຕາຍແມ້ວ່າ ດຽວແບບລູກຕາຍ ເພິ່ນວ່າຊິບໍ່ໃຫ້ນຳນະ <laughs> ແນວນັ້ນກໍເວົ້າ.
ເພິ່ນຢ້ານເຄີກນອນລາວວ່າ.
ໂດຍ.
ກໍໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກເວົ້າລາວວ່າ. ໂດຍ. ເພາະວ່າຊິຢູ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະເນາະ ລາວກໍບໍ່ຢາກເວົ້າ.
ໂດຍ. ແມ່ນລະ.
ອັນນີ້ມັນ
ຂະໜາດຮ້າຍໃສ່ຂ້ອຍສ່ຳໃດກໍນ້ອງຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເລົ່າສູ່ຂ້ອຍຟັງຫັ້ນນະ.
ກໍເພາະວ່າຢາກເປັນເຮືອນເປັນຊານ.
ໂດຍ. ບາງທີກໍຮ້າຍເດ້ ເວົ້າໃສ່ຂ້ອຍ ບາງທີກໍເວົ້າບັກນັ້ນບັກນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ແບບເຂົາກໍບໍ່ຢາກເວົ້ານະ ເວົ້າ ໂດຍ ຢ້ານຜິດກັນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ລາວກໍຊິຄິດແບບນີ້ ສາວກຽມກໍໄດ້ ລາວວ່າ ຄັນວ່າບໍ່ອີ່ຫຼີນະ ຂ້ອຍບໍ່ເວົ້າ ສາວບຸນ ຂ້ອຍກໍອົດເອົາ ຢາກເປັນເຮືອນເປັນຊານ ລາວວ່າ.
ແມ່ນ.
ເປັນຫຍັງ
ຢ່າໃຫ້ ຢ່າໃຫ້ ຢ່າໃຫ້
ເປັນຫຍັງ?
ຢ່າເດີ ຢ່າເດີລູກ ຢ່າເດີ ຢ່າເດີ.
ແກະໃຫ້ນ້ອງແດ່ລູກ ແກະ
ແກະ ແກະນ້ອງແດ່.
ໃຫ້ເດັກນ້ອຍນີ້ນະ ຄືຊິຈັກຄືຊ່າງນີ້ເນາະ. ຕາມນ້ອງໄອເດຍຍັງວ່າຮູ້ຈັກຄວາມໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ນີ້ ແມ່ນ ຈັກທີ່ອັນນີ້ ຂະໜາດພໍ່ກັບແມ່ພາກັນຍັງວ່າໃຫ້ມານອນຖ້າຢູ່ເຮືອນ.
ນອນຖ້າແຕ່ພໍ່ເຮົາຊິມາ ເພິ່ນວ່າຊີ້ແຫຼະ.
ເອີຍ ຕາກະຕົນເນາະ.
ໂດຍ. ຄິດອີ່ຕົນນ້ອງຢູ່ ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ສາວບຸນເອີຍ.
ອົດເອົານີ້ແຫຼະ ຊ່ອຍກັນເບິ່ງໄປເຕົ້າເອີຍ.
ຂອງກູນະ.
ມາ
ໃຜຊິເວົ້າຊັ້ນອີ່ລະ ເວົ້າຊັ້ນບໍ່?
ຢ່າແກະກິນຂອງເຮົານະມາ.
ຄືຄົນນ້ອຍກໍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຂ້ອຍກໍຄັນແວະມາກໍຊິຊື້ມາຝາກມາຕ້ອນຢູ່ ຂ້ອຍກໍ
ໂດຍ ສາວບຸນ.
ມື້ນີ້ໄດ້ແວ່ຮ້ານຫວຽດ ຖາມລາວວ່າ ໂດຍ ໄອ້ລູກສາວແກມນີ້ວ່າ ນ້ອງບ່າວເກົ້ານີ້ ລູກລາວກິນເຂົ້າເບີຫຍັງ ຂ້ອຍຖາມຮ້ານຫວຽດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລາວວ່າ ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ເບີ 1 ລາວວ່າ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຖາມຫວຽດ.
ເບີ 1 ຕິ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍວ່າຊິຊື້ມາແຕ່ເຊໂນ ຂ້ອຍບໍ່ຈັກເບີ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍເລີຍຖາມຫວຽດ.
ໂດຍ.
ລາວເລີຍເວົ້າ ລາວວ່າ ໂອ້ ນ້ອງບ່າວເກົ້ານະກິນເບີ 1 ລາວວ່າ.
ໂດຍ.
ລູກລາວຍັງນ້ອຍ ລາວວ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເລີຍລອງຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນ.
ມີເງິນມີຄຳໄດ້ຈາກຢູທູບມາ ເຂົາກໍຊິຊື້ຫືດຊື້ຢາມາສັກໃຫ້ນ້ອງ ນ້ອງເຂົາຍັງໜ້າເຫຼືອງຢູ່ເດ້.
ໂອ້ຍ ແມ່ລູກອ່ອນ.
ແມ່ລູກອ່ອນ ຢາກຊື້ຢາສັກຢາມີແຮງໃຫ້ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ລູກອ່ອນ.
ຖ້າລໍໃບພິນຢູ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ.
ຄັນມັນບໍ່ໄດ້ກໍອີກມື້ນີ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຫຍັງ ເອົາ ເຮັດຕົງເລີຍຫຍັງນີ້.
ໂດຍ ເອົາອັນນັ້ນບັດປະຈຳໂຕໄປຢືນຢັນຕົວຕົນເອົາ ວ່າຊັ້ນລະ.
ຟັງເບິ່ງອີກ ບັດນີ້ກຳນົດຂອງເພິ່ນ ໂດຍ ຮອດຂວບບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ມາແລ້ວກໍຄືວ່າເຮັດບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອງ
ເພິ່ນວ່າ ບ່າວໂອເພິ່ນວ່າຕ້ອງໄດ້ຊິຂໍອີກ ເພິ່ນວ່າສອງເທື່ອອີກ ເພິ່ນຊີ້ລະ.
ໄດ້ຈັກເທື່ອແລ້ວຂໍນີ້?
ຂໍສອງເທື່ອແລ້ວ ສາມເທື່ອແລ້ວຊັ້ນນະ.
ສາມເທື່ອແລ້ວມັນສຸດແລ້ວບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ຍັງເນາະ ເອົາອີກ ເພິ່ນວ່າຈັກສອງເທື່ອຍັງໄດ້ຢູ່ ເພິ່ນວ່າຊີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນ ໂດຍ ເຮັດຜູ້ເຄີຍເນາະ ເຮົາອາດບໍ່ເຄີຍ ໂດຍ ເຄີຍເຮັດຢູ່ຊິ ເຮົາກໍມີແຕ່ ໂດຍ ອາຈານລາວ ຂ້ອຍກໍໄດ້ວ່າ ໂດຍ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ ແຕ່ທີແລກພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເຮັດແລ້ວ ແລ້ວກໍ ໂດຍ ແລ້ວເລີຍ.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ໄດ້ດົນປານໃດ.
ດີແຕ່ເພິ່ນເຮັດຢູທູບໃຫ້ໄດ້ ບ່າວໂອກໍໄດ້ ຂອບອົກຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ຖ້າບໍ່ມີບ່າວໂອ ບ່າວເກົ້າບໍ່ໄດ້ເປັນຢູທູບຊ້ຳ ບ່າວເກົ້າກໍໄດ້.
ເພິ່ນຕັ້ງໃຫ້ເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເອົາພອຍອີກລະ ພອຍມາກວດເດີ ມົດຕຶກຫົວເຈົ້າເດີ.
ເອົາໄປປັດໄວ້ລະ ໄປ ເອົາພອຍມາປັດແລ້ວ.
ແມ່ກໍໄດ້ນອນເຮືອນໃໝ່ດອກ ອົດເອົາ ອີກ 10 ກວ່າມື້ ອີກ 10 ກວ່າມື້
<laughs>
ນັບໄປເລີຍ ອີກ 15 ມື້.
ອັນນີ້ ໂດຍ ຮອດໃສແຫຼະ?
ດຽວນີ້ບໍ່? ດຽວນີ້ກໍນັບໜຶ່ງໄປແລ້ວແຫຼະ ນັບໜຶ່ງໄປອີກ 15 ມື້ ແມ່ນບໍ່ບຸ?
<laughs>
ເອົາ ມື້ອື່ນນີ້ວັນສິນດັບເນາະ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ມື້ອື່ນວັນສິນດັບເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ມື້ຮືກໍ 1 ຄ່ຳ ບັດນີ້ໄລ່ໄປແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ.
ຢ່າຍາດກັນລູກ ຢ່າຍາດກັນ.
ດື້ຂະໜາດ.
ຢ່າແຕ່ຝົນຕົກລົງມາແລ້ວ ກ່ຽວເຂົ້າຊ້ຳຂ້ອຍກໍໄດ້.
ໂດຍ ໄປອອກໄປຫຼິ້ນຂ້າງນອກໄປລະ ໄປລູກໄປ ອອກຫຼິ້ນນອກໄປລູກໄປ.
ພອຍໄດ້ລະ ພອຍໄດ້ລູກ ຮະ ພອຍເດ້.
ນ້ອງດຽວໄປຫາພອຍໄປ.
ໂອ້ ພອຍ
ແມ່ມື້ຂຶ້ນເຮືອນນີ້ມັນນະ ທາງ FC ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໃສ່ເສື້ອດຳ ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ດີ.
ນ້ອງໄອເດຍບໍ່ມີເສື້ອແພນະ.
ບໍ່ໃຫ້ນຸ່ງເສື້ອດຳເພິ່ນວ່າ.
ນ້ອງໄອເດຍມີແຕ່ເສື້ອທຳມະດາ.
ຄືເຈົ້າຄືຫຍັງຄືກັນຈັ່ງຊີ້ນະ. ໂດຍ. ແຕ່ເຮົາເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືເຈົ້າກໍເປັນເຈົ້າພາບຄືກັນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ເພື່ອທານຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
ທາງພໍ່ຕູ້ກໍບອກນຳລາວນຳແດ່ ຢ້ານລາວ ໂດຍ ຜູ້ເຖົ້ານະ.
ໂດຍ.
ແລະບໍ່ໃຫ້ໃສ່ເສື້ອດຳ ໂດຍ ເສື້ອສີໃດກໍໄດ້
ເສື້ອສີຂາວສີແດງໄປເນາະ ສີນ້ຳງອກນ້ຳເງິນ.
ທາງທີ່ດີກໍຄືສີຂາວສີອື່ນໄປແລ້ວ.
ອອກໄປ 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 ອອກໄປຂ້າງນອກໄປ.
ບໍ່ຊັ້ນ คือเฮาก็เป็น
สบาย
ไปเอาอยู่ในขึ้นน่ะ
ผู้ห้องนอน
ไปหาแม่ มือหาแม่ไปลูก ไป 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 มือหาแม่ไป
งอแง งอแง
<laughs>
อย่าไห้แม่ มื้อหน้าบ่มาเล่นนำได้ ขี้ไห้หลาย จักปีน้องพลอยบ่
อันน้องพลอยนี่ 2 ปีแล้ว
แต่ก็เก่งได้ กินเผ็ดได้
โดย อันเกิดพร้อม เกิดอันลื่นน้องทิพย์มัน 2 เดือน
เกิดลื่น 2 เดือน โดย ลูกเจ้านำหลังบ่
โดย โดย
ลูกเจ้าเป็นใหญ่กว่าเนาะ
โดย
ຢ້ານຄືລັກອ້າຍບໍ່ເຊື່ອງໄວ້.
บ่ไปแล้ว ไป เมือ เมือไว้เด้อลูกเด้อ ไปแล้ว
เกิดมาลูกข้อยแปลกหมู่ได้สาวบุญได้ลูกข้อยนะ
เนาะ เป็นจังได๋
นิ้วข้อนี่นะ สี่ข้อโห
ฮะ
สี่ข้อได้
น้องทิพย์น่ะเอ้า
แม่น
สร้างว่า
ข้อคนเฮาก็เห็นแต่สามข้อเนาะมือน่ะ อันนี้สี่ข้อพุ้นได้นี่นะ
โอ้
<laughs> ข้อยละแปลกอะ เอ้า คือสี่ข้อ
นิ้วใด
อันนิ้วก้อย
เออ เป็นสี่ข้อ
โดย
สร้างว่า เบิ่งดูไอเดียเจ้า เบิ่ง อู้ สามข้อค่ะ เออ สาม
ไผก็สามข้อเบิดแล้ว ไผก็ได้เนาะ
เออ
แต่น้องทิพย์สี่ข้อผู้เพิ่น
โอ้ มาแปลก
โดย
โอ้ โอ้ โอ้
เวลาเพิ่นฝันเลขนี่เพิ่นแม่เฒ่าน่ะมักถาม อันฝัน เวลาเพิ่นนอนฝันแล้วแม่เฒ่ามักถามว่าถืกตลอดได้เลขก็ได้
เออ บอกถืก
บอกแม่นได้
อ๋อ แบบโดนๆ สินะ บอกข้าวจาก
โดย
อีหล่าเลขนะสิออกว่าสิ
โดย
แบบโดนๆ นะ
แม่เฒ่าเพิ่นยั่วถามเลย แม่เฒ่าบ่มีเงินแล้ว บอกแม่เฒ่าแน่อีหล่าเอ้ย เพิ่นก็บอกเลขนั่นเลขนี่แหละ ก็แม่เฒ่าเพิ่นก็ซื้อแล้วบาดนี้
โอ้ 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 อีหล่าเด้สะลูก ฝันเอาเลขแล้วเจ้า
เลย น้องไอเดียยังบ่ฮอดยามน้องไอเดียฝัน
ยามใดเจ้าสิฝัน ยามใดเจ้าสิฝัน
ถ้าน้องไอเดียฝัน น้องไอเดียสิบอกดอก ถ้าน้องไอเดียฝันนะน้องมาแจ้ง แม่บุญเพิ่นบ่มา
ก็จื่อแม่นแล้วบัดนี้ คันฝันมื้อแลงนี่โทรหาข้อยเด้อ
บ่มีเบอร์โทร
ให้บ่าวเก้าโทรโลด บอกบ่าวเก้าโทรหาแม่บุญแน่ น้องไอเดียฝันว่าซั่นเด้อ เด้อ ฝันเอา
มาบอกโลด บอกแล้วบ่าว แล้วบ่าวสิโทรหาแม่บุญเองดอก
ฝันแม่นๆ เด้อ มื้อแลงเด้อ มื้อวันที่ 1 ก็ได้เลขไทยเนาะ
โดย
มื้อนี้วันที่หยังบ่ล่ะ
จำบ่ได้เลย ข้อยก็ได้
28 บ่
ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้
28 29 30 31 เนาะ
โดย
31
เอาออกมาถิ่ม มันดังคอกแคกคอกแคกอยู่ไป เอาออกมาถิ่มไปลูก
อ่ะ รบกวนเวลาบ่าวเก้าโดนเติบได้ ข้อยก็สิขอตัว โดย ทางใหม่ก่อนบ่าวเก้าเอ้ย
โดย สาวบุญ
บ่ได้มาซุมื้อ ข้อยก็ได้มื้อ สมมุติมื้อนี้เกี่ยวข้าว แล้วก็บามื้อนะ อ๋อ เทื่อมื้ออื่นคันได้ไปก็อาจสิได้ไปทางอื่นมื้ออื่น
โดย ได้ปั่นแน่แล้วบ่สาวบุญ
ปั่นนะก็ได้ข้าว 10 ปลายสอบบ่
เห็นแต่สาวบุญตัดมันตาด ตาดอยู่ โอ้ สาวบุญเก่งอีหลีว่ะ บ่เคยจักเทื่อข้อยสาวบุญเลย โดย
ง่ายอยู่ได้บ่เก้าเอ้ย
โดย
บ่ได้
โอ้ ข้าวจะต้องเป็นทางงามเนาะ ข้าวจะเนาะ
บ่ได้
โอ้ จุดพูนอยู่
กะหากะปั่นได้ 10 กว่าสอบ
โดย
เกี่ยวอีกจัก 2-3 มื้อก่อนสิปั่นอีก
โดย โดย
ปั่นนำยามฝนตก
โดย
ซั่นละกองไว้กองใหญ่แล้วกะบ่ได้ บางเทื่อฝนมันแฮงแล้วมัน
โดย
บ่อยู่ คือ
ถ้าบ่มีคนมัดซ่อยมาหาบ่าวเก้าได้เด้อ บ่าวเก้าไปได้
มามัดแม่ข่อยสิ
โดย โดย โดย
เว้าอีหลีเด้
โดย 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 สาวบุญ โดย
มามัด มาตัดก็ได้
โดย
มัดข่อยก็ให้เงินมื้อละแสน
โดย โดย มามัดซ่อยอยู่
มัดโลด
โดย โดย
เดี๋ยวนี้แฮงต้องการและตัดไว้บักหลาย บ่มีคนมัด
อ๋อ มื้ออื่นข่อยสิเมือซะ สาวบุญ
มื้อนี้ก็จ้างเขา
มื้ออื่นข่อยสิเมือ มื้อนี้ข่อยสิถ่ายคลิปซะก่อน มื้ออื่นแล้วก็เมือถ่ายคลิปอยู่บ้านเจ้า
แม่นๆ มาเลย
โดย สาวบุญเด้อ
ข่อยตัดมื้อนี้ว่าสิจ้างเขามา แต่เขาบ่สบาย เขามาบอก อ๋อ ไปมัดให้แหน่เด้อ
โดย โดย
แล้วกะมันก็บ่คือเฮาเกี่ยวเนาะ เฮาก็ค่อย
โดย โดย
แล้วกะ
จะมัดเป็นว่าได มัดเป็นโคนหรือบ่ หรือว่า
มัดเป็นโคนนี่แหละ
อ๋อ มันจั่งเฮาปั่นอยู่แล้วเนาะ
มัดส่ำเฮามัดได้ แล้วก็
โดย โดย
ส่ำหยังก็มัดได้
โดย โดย สาวบุญ
ก็บ่ได้ว่าสิมัดงามมัดหยัง
โดย
พอมันแน่นมันหยัง
โดย โดย
บ่ให้มันเขะ
สิได้เห็นมื้ออื่นแหละ เห็นหน้าสาวบุญก็ได้ บ่เคยเห็นจักเทื่อข่อยก็ได้
ไกลแล้วเจ้าสิได้ไป
โดย
ไกลแท้นาข่อย
แต่เกิดมาเป็นคนมาได้ไปบ้านโคกเทื่อเดียวข่อยก็ได้
พอมื้อไปมอบเงินบ่
แม่น ไปมอบเงินให้ทางอันสามอนนั่นแหละ ได้ไปหลิ้น
บ่ได้ไปมื้ออื่นกะมื้อใดก็ได้เนาะ โดย มื้อใดเฮาสะดวกนั่นแหละ
โดย โดย
เพราะว่า โดย บ่แล้วง่ายดอกนาข่อย
โดย
หาสิเกี่ยวได้ 4 มื้อหานี่ล่ะ
โดย
บ่าวเก้าสิไปบ่
จักนำลาวอีก
ไปแล้วมื้ออื่นนี่ไปบ่ ไปนำบ่าว
ไป
คักๆๆ อุตส่าห์ก็ได้ แม่บุญสิไปก็เด้อ มื้อนี้เด้อ สิไปเยี่ยมทางเฮือนน้องเข็มก่อนมื้อนี้เด้อ
โดย สาวบุญ โดย โดย
โดย โดย ขอบใจ
โดย สบายดี สบายดี สาวบุญ
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบุญก็ได้คุยกับบ่าวเก้าโดนเติบพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องโต๊ะเต็นท์นี่ก็อาจสิได้เอามากางอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ เต็นท์เพิ่นนี่ก็อาจสิเช่าแพงเติบอยู่ เฮายังบ่ฮู้ราคา เดี๋ยวทางสาวบุญนี่สิให้ทางบ่าวเก้าเนาะ ไปถามเบิ่งว่าราคาเท่าใดเนาะพี่น้องเอ้ย ก็อาจสิมีเอามาจักชุดหนึ่ง เพื่อมีแขกมีญาติพี่น้องนี่แหละ เพิ่นมานั่งมาหยังนี่ เฮาอาจสิได้ตั้งอยู่ทางหน้าเนาะ แต่ตอนนี้ก็เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าราคาเต็นท์นี่เท่าใดพี่น้องเอ้ย โต๊ะเต็นท์เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อน พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคน ที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุญลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฝากเงินมาสมทบเฮ็ดเฮือนน้องไอเดีย เบิดสุขุสุคน ให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ขอกล่าวคำว่าสำบายดี